โอ้โอ้ ว้า ว้า
อืมดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ไม่ เวลาหานะหาดีๆเด้อมันอยู่ใต้อย่างนี้ค่ะ มันจะอยู่ใต้อย่างนี้เด้อ เห็นไหมเนี่ย อืมอยู่เหมือนอยู่ในหลุมเลยอะถ้าอันนี้คุมก็คือไม่เจอเนาะ เห็นไหมดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่ สวยงามมาก โอ้ยเนาะ เข้าป่าก็เห็นเห็ดแล้วเนาะเห็ดหลายเนาะ อยู่บ้าน อยู่บ้านก็ไม่ได้เห็ดแล้วเนาะเป็นยังไงดอกใหญ่เนี่ย หลายมะ เออ Pinja ก็มาหากับนาเนาะ หากับน้าเนาะ อืมไม่ได้มาคนเดียวบางทีก็มากับเพื่อน อืม แต่ป่าเห็ดมันก็พูดถึงก็ไม่น่ากลัวหรอก ป่าเห็ดเนาะมันบ่ได้มืดเนาะ นั่นเห็นไหมเนี่ย โอ้ยงามขนาดเนาะ เออ งามขนาด นั่นน่ะ สวยงามเลยค่ะ โอ้ป่าเห็ดมันก็จะเห็นไหมเนี่ย เห็ดเหลืองนี่มันขึ้นกับต้นไอ้ขาวๆนี่เด้อกุ้ยบานนี่เด้อ กุ้ยบานนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวติดผ้าไป กุ้ยบูหรือกุ้ยบานเฮ้ยจำชื่อไม่ได้อีกแล้วเนาะโอ้นี่นี่เห็นไหมนี่ นี่มันก็จะอยู่อย่างซี่โอ้อันนี้มันกำลังน้อยๆเนาะ อันนี้น้อยๆเนาะ เห็นไหม เห็นไหมล่ะเนี่ย เห็นไหมล่ะเนี่ย โอ้ โอ้ คักคัก คักหลายอยู่ นี่อีกเด้อน่ะดูดีๆเด้อน่ะนั่น เห็นไหม เออ ลายคักเห็ด ลายคักคักเห็ด เนาะ ขาใหญ่ๆงามๆเนาะ เออ เห็นไหม เอ้ยเข้าป่าก็มีแต่สิได้เห็ดอะเนาะจะกี่ว่าจังใดเนาะเออ Pinja ได้ไปแล้วเด้อหนึ่งถัง Pinja ไปเก็บไว้ในรถแล้วเนี่ยนู่นข้างล่างอีกเก็บเหยียบเนาะเมื่อกี้เนาะโอ้ย เก็บเหยียบไปได้เนี่ย โอ้ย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 มันก็หลายปานนี้เนาะโอ้ยมาหาเขาทั่วเห็ดน่ะ เดี๋ยวคนไปตัดขาเนาะ นั่น โอ้ยเล็บก็สีดำจักหน่อยเด้อคนเก็บหมากไม้เนาะ เล็บดำจักหน่อยเด้อจ้ะ โอ้ยเนาะเออเออเออเอาไป ออกไปก่อนกิ่งไม้ นั่นน่ะ เห็นไหมนี่ โอ้ยเขาท่าบ่ เขาท่าบ่ เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่ล่ะมันก็เห็นไหมน่ะ เอ้ย นี่ อันนี้ที่ Pinja ได้แล้วเด้อ จักหน่อยแล้วเด้ออันถุง ไม่ใช่ถุงไอ้ถังแรกก่อน Pinja ไปไว้ในในรถแล้วเด้อ Pinja ใส่รถไว้แล้ว สองถังเนาะ ใส่สองถังอยู่ในรถเด้อนี่ เดี๋ยว Pinja ก็จะตัดขามันก่อนเด้อจ้าเด้อ Pinja ไม่ได้เอาขากล้องมาเนาะก็ไม่มีอัน ไม่มีอันมือถือเนาะไม่มีโทรศัพท์มือถือโอ้ยเนาะ ไม่มีมือถือโทรศัพท์โอ้ยเนาะ เดี๋ยวตัดขามันก่อนเด้อจ้าเด้อ เนาะนี่เด้อใครจะหากันนี่เด้อปลาจังสิแหละ ปลาเห็ดโล่งโจ้งจังสิแหละ อันนั้นก็หน้าเนาะเออ นั่น อืม หาสองคนในป่านี่ละในป่าคือเก่าอืม